วิธีทำเมมBootนะครับ ให้ทางคุณหา MemSave พี เอ ส ทู นะครับ แบบนี้ครับ เอามาทำเป็นตัวเมมBoot ทางผมไม่มีให้ไปนะครับ ทางคุณต้องหามาเองนะ เอาตัวที่ใช้งานเล่นอยู่ก็ได้ครับ เอามาเสียบที่ช่อง Save พี เอ ส ทู ช่องที่หนึ่งครับ นะครับ ส่วนอันนี้คือ Flash drive ครับ ผมลงโปรแกรมไฟล์ที่ต้องใช้ให้แล้วครับ อยู่ในนี้นะครับ เสียบที่ช่อง Save เสียบที่ช่อง ยู เอส บี ของ พี เอ ส ทู ครับ ส่วนอันนี้คือแผ่นเข้าโปรแกรมนะครับ อันนี้คือทางผมก็จะให้ไปด้วย ใส่ที่เครื่อง พี เอ ส ทู เลยครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง รอเครื่องอ่านแผ่นนะครับ แล้วก็จะเข้าหน้าโปรแกรมเพื่อติดตั้งนะครับเมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรม uRun แล้วนะครับ ให้กดวงกลมหนึ่งครั้งครับ แล้วเลือกที่ Mass ครับ M A S S นะครับ แล้วกดวงกลมหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกมาล่างสุดเลยครับ ก็ Install แล้วกดวงกลมหนึ่งครั้งครับ เข้าหน้าโปรแกรมติดตั้งโปรแกรม Free Mac Boot แล้วนะครับ กด อาร์ หนึ่ง สองครั้งนะครับ เพื่อเปลี่ยนหน้า หนึ่ง สอง แล้วเลือก Format เอ็ม ซี นะครับ กดกากบาทครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอบ Yes เลยครับ มันจะทำการ Format MemSave ของเราครับ แล้วกด X อีกทีหนึ่งนะครับ กด อาร์ หนึ่ง สองครั้งครับ แล้วก็เลือกติดตั้ง Multi Install นะครับ กด X แล้วก็เลือกโอเคครับ กด X แล้วก็ Yes ครับ แล้วกดทีนึงตอนนี้กำลังจะติดตั้งอยู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะขึ้นคำว่าโอเคก็กดกากบาททีหนึ่งครับ ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับก็ออกจากโปรแกรมได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ลงไฟล์โปรแกรมที่ตั้งค่าไว้ใส่เมม เซฟที่เราติดตั้งเมื่อกี้นะครับ วิธีลงไฟล์ตั้งค่าที่ผมทำไว้แล้วนะครับ หลังจากที่ติดตั้งตัวโปรแกรม FreeMemBoot ใส่ MemSave พี เอส ทู เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเข้าหน้าจอตามนี้ก็เลือกที่ W Run นะครับ นะครับ แล้วกดกากบาท อันนี้เครื่องผมมันเป็นมันใช้ X เป็นตัว Enter ให้กดกากบาทนะครับ แต่ถ้าเครื่องคุณเขียนวงกลมเป็น Enter ก็ให้กดวงกลมนะครับ แต่อันนี้ของผมเป็นกากบาทคือ Enter นะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันจะเข้ามาที่หน้าเบราว์เซอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือกดวงกลมหรือเลือกมาที่เบราว์เซอร์ก็ได้ครับ แล้วกดวงกลมนะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Mask ครับ อันนี้ผมจะทำเมม Boot สำหรับซีรีส์รุ่นเก้า นะครับ เอาเป็นแบบ บูตปกตินะครับ ไม่ได้ลง Codebreaker หรือ อันนี้ก็คือลง Codebreaker ปกติเครื่องรุ่นปกติสามห้าเจ็ด ส่วนนี้คือลง Codebreaker ด้วย แต่ใช้สำหรับ ซีรีส์รุ่นเก้านะครับ ส่วนนี้ก็คือพวก Emulator พวกเกม Super Family พวกนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นเก้า อันนี้ผมจะลงแบบเป็นปกติไปก่อนนะครับ ก็คือ normal แต่ว่าสำหรับรุ่นเก้าก็คือซีรีส์เก้านะครับ ก็ให้กดวงกลมเข้าไปเลยครับ หนึ่งที นะครับ คราวนี้ก็ให้กดสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นว่าจะมีจุดขึ้นมาข้างหน้าทุกแถวเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มีจุดขึ้นมาข้างหน้าทุกแถว แล้วให้กด อาร์ หนึ่ง หนึ่งครั้งครับ นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งบน Copy แล้วกดวงกลมนะครับ กดสามเหลี่ยมถอยกลับ นะครับ แล้วกดสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งถอยกลับ นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ เอ็ม ซี ศูนย์ ที่เราเสียบเมม Boot อยู่เนี่ยครับ กดวงกลมเข้าไป แล้วก็ให้เลือกมาที่แอป กดกากบาทหนึ่งครั้ง มันจะมีจุดขึ้นมาที่ข้างหน้าครับ แล้วก็เลือกมาที่บูตกดกากบาทอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกมาอันล่างสุด เอส วาย เอส นะครับ กดกากบาท นั้นทั้งสามตัวนี้จะมีจุดขึ้นหน้า เราจะทำการลบทิ้งนะครับ ไม่ใช้ กด อาร์ หนึ่ง ครับ แล้วก็เลือกลบเลยครับ delete นะครับ แล้วก็กดวงกลม ตอบโอเควงกลมไฟล์ถูกลบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะ copy จากไฟล์ที่เนี่ยที่ผมเลือกไว้ทั้งหมดมาใส่ลงนะครับ ให้กด อาร์ หนึ่ง แล้วก็เลือกลงเลยครับ กดพัด วางลงเลยครับ อันนี้เขากำลังจะ copy ลงใส่เมม Boot ที่เราทำตอนแรกนะครับ เมื่อก๊อปเสร็จแล้วทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ ก็นำเมม Boot ตัวนี้ไปใช้งานกับรุ่น เก้า ได้เลยครับ ส่วนรุ่นอื่นก็สามารถใช้ได้ครับ ลองเอาไปเสียบดู ถ้ามันบูตได้มันจะเข้าโปรแกรม นะครับ ส่วนรูปแบบอื่นจะใช้เป็นแบบ Emulator Code Breaker ก็ หลักการใช้วิธีเดียวกันตามนี้เลยครับ นะครับ ขั้นตอนการใช้งานเมม Boot สำหรับซีรีส์รุ่น เก้า นะครับ เสียบเมม Boot ที่เราทำไว้แล้ว ก่อนเปิดเครื่องก็ได้ หรือหลังเปิดเครื่องก็ได้ครับนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่อง มันจะเข้ามาหน้าจอตามที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือเบราว์เซอร์กับ System นะครับ เครื่องผมเป็นกากบาท Enter ก็คือกากบาท ตกลง มันต้องดูที่เครื่องคุณนะครับ ว่าเป็นวงกลมหรือเป็นกากบาทผมเป็นกากบาทนะงั้นผมกดกากบาทเข้าไปที่เบราว์เซอร์ครับ มันจะโชว์รูปเมม Boot ที่เราเสียบอยู่นะครับ ให้กดกากบาทอีกหนึ่งครั้งนะครับ อพอมันโชว์รูปไฟล์ข้างในแล้วก็กดวงกลม ถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับ แล้วรอครับ ภาพจอจะดำแล้วก็รอ เดี๋ยวมันจะเข้าโปรแกรมเองครับ เข้าโปรแกรม โอ พี แอล เล่นเกมผ่านช่อง ยู เอส บี แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานของเครื่อง รุ่นเก้าครับ วิธีแปลงเกม พี เอส ทู นะครับ อันนี้ผมจะใช้เกม เอฟ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวอย่าง อันนี้นะครับ ก็คือทางคุณไปโหลดมาก็ได้ หรือจะทำจากแผ่นก็ได้ ถ้าใช้แผ่น ไปซื้อแผ่นมาแล้วแผ่นมาแปลงก็คือให้ใช้โปรแกรม ยู เอส บี เอ็กซ์ ทีม ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับ อันนี้ เปิดขึ้นมาเพื่อแปลงแผ่นก็คือใส่แผ่นเข้าที่คอม แล้วก็ เลือกที่ไดร์ไดร์ที่คุณใส่แผ่น เลือกว่าเป็น ซี ดี หรือ ดี วี ดี แล้วก็เลือกไดร์ที่เก็บไฟล์ที่แปลง แล้วก็ตั้งชื่อเกม นะครับ ไม่เกิน สามสิบสอง ตัวอักษร แล้วก็กด Start รอเข้าแปลง แล้วมันจะได้ไฟล์สำหรับเอาไว้ใช้เล่นกับ พี เอส ทู แต่ ถ้าไฟล์ที่โหลดมา มันเป็น .iso อย่างนี้ก็เอาไปใช้ได้เลย นะครับ โดยการสร้างโฟลเดอร์ ดี วี ดี ขึ้นมาครับ แล้วนำไฟล์เกม ไปวางใส่ในโฟลเดอร์ ดี วี ดี ได้เลยครับ อย่างนี้ครับ อ่า ในนี้มันจะมี เท่านี้ครับ เอาโฟลเดอร์ ดี วี ดี เนี่ย Copy ใส่แฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์ นำไปเสียบกับ พี เอส ทู เล่นคู่กับเมม Boot ได้เลย กรณีที่ เกม ที่จะมาใช้แบบโฟลเดอร์ ดี วี ดี ได้เนี่ย ต้องมีความจุไม่เกิน สี่จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าเกินนั้นมันจะลงไม่ได้ แต่เกมฟุตบอลอันเนี้ยมัน หนึ่งจุดหก สามารถลงได้เลย นะครับ สมมุติว่า ถ้าเกมฟุตบอลตัวเนี้ยมีความจุเกิน สี่จุดหนึ่ง หรือไม่เกินก็ได้ แต่ท่านต้องการที่อยากจะเอาเอามาแปลงไฟล์นะครับ ก็ใช้โปรแกรมตัวนี้ ยู เอส บี Until แปลง นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู กดเข้าไปแล้วเลือกนี่ครับ ยู เอส บี until dot exe เนี่ยครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือกที่ไฟล์ครับ แล้วเลือก create game from ไอ เอส โอ ครับ อันนี้เราเลือกตำแหน่งที่เราเก็บเกมตัวนี้ที่ผมเก็บที่ไดรฟ์ C โฟลเดอร์ ดี วี ดี อ่าอันนี้ นะครับก็คือเกมที่ เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้ครับหรือจะเอาชื่อนี้เลยก็ได้ส่วนอันนี้คือ ไดรฟ์ ที่เราแปลงไฟล์แล้วจะเก็บไว้ที่ไหนอ่าผมก็เก็บไว้ที่ไดรฟ์ C เลยแล้วกัน นะครับ แล้วก็กดสร้างได้เลย create สร้างได้เลย ที่เหลือไม่ต้องไปกดมันแล้วครับช่างมัน กดได้เลยครับ อันนี้รอเขาสร้าง รอเขาแปลงไฟล์ครับ ไฟล์แปลงเสร็จแล้วนะครับ ถ้าจะแปลงเกมต่อไปก็กดเหมือนเดิมที่นี่ครับแล้วก็แปลงเรื่อยๆรายชื่อมันจะเรียงมาเรื่อยๆครับ ผมปิดโปรแกรมนะ แล้วมาดูครับ อันนี้ครับคือไฟล์ที่แปลงได้แล้ว นะครับเวลาก๊อปไปใส่แฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์ต้องก๊อปไปทั้งหมดระวางที่หน้าแรกนะครับ อันนี้คือไฟล์เรียกชื่อครับเหมือนสารบัญเรียกชื่อถ้าไม่มีอันนี้จะเรียกเกมไม่ได้ นะครับงั้นเวลาก๊อปให้ก๊อปทั้งหมดเลย ถ้าคุณแปลงไปสิบเกมไฟล์พวกนี้มันก็จะเยอะไปเรื่อยๆก็ก๊อปไปให้หมดระหว่างที่แฟลชไดรฟ์ แล้วนำไปเสียบเล่นกับ พี เอส ทู ได้เลย นะครับ วิธีแปลงเกม พี วัน ใช้เล่นกับเครื่อง พี ทู นะครับ เกม พี วัน ที่เอามาใช้เนี่ยจะต้อง มีไฟล์อยู่สองไฟล์ก็คือไฟล์ .bin กับ .q นะครับ ถ้ามี bin มากกว่าหนึ่ง แบบนั้นใช้ไม่ได้นะครับต้องมีแค่ bin กับ q อย่างละไฟล์นะครับ ผมจะใช้เกม Resident เป็นตัวแบบให้ดูนะ ส่วนตัวโปรแกรมตัวเนี้ย คิว ทู Pop อันนี้คือโปรแกรมแปลง นะครับ วิธีการก็คือเอาเมาส์คลิก ขวา อ่าไม่ใช่คลิกซ้ายไปที่ไฟล์ .q แล้ววางไปทับที่โปรแกรม คิว ทู Pop สามขีดสองขีดสามนะครับแล้วปล่อย อันนี้โปรแกรมกำลังแปลงอยู่ พอแปลงเสร็จแล้วหน้าจอนี้จะหายไป อ่ะ หายไปแล้วครับ แล้วเราจะได้ไฟล์ใหม่ขึ้นมาคือ resident dot vcd นะครับ เอาไฟล์นี้ไปใช้ แต่ก่อนจะเอาไปใช้เราจะต้องใส่รหัสของตัวเกมขึ้นไปก่อนครับ วิธีดูรหัสของตัวเกมก็ดูจากไฟล์ .bin นี่แหละครับ กดดับเบิลคลิกไปสองครั้งครับ แล้วโปรแกรมมันจะขึ้น อันนี้ครับคือชุดนี้ S L U S ศูนย์ศูนย์เจ็ดจุดสี่เจ็ด เอารหัสตรงนี้ไปวางไว้ที่ หน้าไฟล์ .vcd อันนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยจุด คราวนี้ก็นำไฟล์นี้ไปใช้ได้ แต่ถ้า คาเครื่องของท่านกดที่ไฟล์บินแล้วมันไม่ขึ้นโชว์แบบเมนูที่ ของผมแบบนั้นนะครับ ก็คือกดไปไม่ได้ กดไปแล้วมันไม่โชว์หน้าต่าง แบบนี้นะครับ ก็ช่างมันครับไม่เป็นไร ให้เราพิมพ์มาเลยครับ ไอ้เลขชุดนี้เราพิมพ์เองก็ได้ครับ อะไรก็ได้ครับ อ่าผมยกตัวอย่างพิมพ์นะ R E S I แล้วก็ ขีดล่าง ศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดสองสองจุด Resident Evil vcd แบบนี้ก็ใช้ได้ครับ พิมพ์เองก็ได้ครับ หรือจะเอาจากไฟล์เขาเองเลยก็ได้ หรือจะพิมพ์ใหม่เองก็ได้นะครับ พอเราได้ไฟล์นี้มาแล้วเนี่ย ให้เอาไฟล์นี้ไปก๊อปใส่โฟลเดอร์ pop ซึ่งจะอยู่ในนี้นะครับโฟลเดอร์ pop อันนี้นะครับโฟลเดอร์ pop อ่ะ กดนะครับ แล้วก็ผมคลิกขวาแล้วก็ cut แล้วเอาไปวาง อ่ะเท่านี้ครับ เสร็จ ถ้าต้องการอีกเกมหนึ่งสองเกมสามเกมสี่เกม หลายๆเกมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็ทำแบบเดียวกันแปลงไฟล์เสร็จแล้วก็เอามาวางใส่หน้านี้ให้หมด แล้วก๊อปไฟล์ตัวโฟลเดอร์ pop ตัวเนี้ย ไปวางใส่หน้าแรกของ Flash drive ตัวที่ท่านเอาไปใช้งานกับ พี เอส ทู เสียบเล่นคู่กับเมม Boot ที่ทำมาแล้วเนี่ย ได้เลยนะครับ ขั้นตอนก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ